สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Cho กันอีกครั้งใน Succulent Creations by Cho Stapelia leendertziae หรือมีชื่อสามัญว่า Black Bells หรือ Star Flower หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ อาจจะเรียกว่า Maroon Cup Starfish เนื่องจากเขามีลักษณะดอกที่คล้ายกับปลาดาวนั่นเองค่ะ ลำต้นนะคะมีลักษณะตั้งตรงนะคะ แล้วก็มีความนิ่มๆ นุ่มๆนะคะ ข้อดีก็คือไม่มีหนามนะคะ ปลอดภัยไม่ทิ่มมือค่ะ น้องจะออกดอกในช่วงฤดูร้อนนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเจริญพันธุ์ของเขา จึงเหมาะมากๆกับการขยายพันธุ์ต้นนี้ค่ะ วันนี้ Cho ก็เลยจะพาเพื่อนๆ ไปชมขั้นตอนการขยายพันธุ์ต้น Stapelia leendertziae จะง่ายขนาดไหนไปชมกันค่ะ ใช้มีดคมๆและสะอาดนะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็น่าจะได้อีกสักต้นหนึ่ง งั้นแบ่งตัดอีกสักกิ่งหนึ่งแล้วกันนะ นี่ค่ะ เรามีตัวช่วย จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ ผงอบเชยค่ะ ใช้ตรงก้านที่โดนตัดนะคะ จิ้มลงไปที่แผลนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเข้าแผลนะคะ ทำให้และยังทำให้แผลแห้งด้วยนะคะ เมื่อกี้นะคะมีความเปียกน้ำยางไหลออกมานะคะ แล้วก็จะสมานแผลด้วยผงอบเชย จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองทดลองดู แล้วก็แผลที่ต้นแม่นะคะ ก็ใช้พู่กันแต้มแต้มแล้วก็ทาทาทา เพื่อสมานแผลนะคะ ลดการติดเชื้อค่ะ และวางไว้ในที่ร่มนะคะ มีอากาศถ่ายเทได้ดี ไม่โดนแสงแดดโดยตรงนะคะ รอจนกว่าแผลจะแห้งแล้วเดี๋ยวลงปลูกกันค่ะ เดี๋ยวจะลองตัดอีกกิ่งหนึ่งนะคะ แล้วลองดูว่าถ้ากิ่งนี้ไม่ได้ทาอบเชยนะคะ ผลมันจะแตกต่างกับกิ่งที่ทาอย่างไร เดี๋ยวคอยดูกันค่ะ น้ำหยด มีน้ำยางหยด ส่วนต้นแม่เนี่ยนะคะ เดี๋ยว Cho จะทำการปาดยอดนะคะ มันมี สีดำๆนะคะ ไม่สวย เดี๋ยวจะตัดแต่งปาดยอด แล้วก็ จะเปลี่ยนกระถางให้เขาด้วย เพราะว่าอยู่ในนี้มาปีกว่าๆแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย สารอาหารก็น่าจะลดลง นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะคะ แผลแห้งสนิทดีมากเลย แล้วก็จากการสังเกตนะคะ ใช้ผงซินนามอนหรือผงอบเชยนะคะ ก็ไม่มีความแตกต่างกันมากนะคะ ก็แผลก็แห้งได้เหมือนกัน นะคะ จะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ความพอใจเลยค่ะ วันนี้เราจะมาลงปลูกในดินกัน ดินที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นดินแคคตัสผสมพไลท์ค่ะ ก็จิ้มน้องลงไปแบบนี้ และรดน้ำเป็นหยดๆนะคะ พอให้ดินมีความชื้นแต่ไม่ขังแฉะ วางไว้ในที่ร่มมีอากาศถ่ายเทได้ดี แต่ยังไม่ให้โดนแดดโดยตรงนะคะ แล้วเราก็จะรดน้ำเป็นหยดๆแบบนี้ทุกๆ สองสาม วันครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่วันรากจะงอกค่ะ หนึ่งเดือนสิบแปดวันนะคะ หลังจากเปลี่ยนดินให้ต้นแม่ และนี่ค่ะ ดอกตูมมาแล้ว หนึ่งเดือนสิบเก้าวันค่ะ หลังจากเปลี่ยนดินให้ต้นแม่นะคะ และนี่ บานแล้วค่ะ สวยไหม เป็นรูปดาวด้วย แล้วมาดูกิ่งที่เราตัดแล้วก็ชำลงดินได้หนึ่งเดือนสิบเก้าวันกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ รากมากันแล้ว มาถอดดูรากกันไหม เนาะ นี่นะคะ มากันทุกกิ่งเลย ก็เก็บน้องๆไว้ที่เดิมค่ะ ส่วนกิ่งเล็กนี้นะคะ เดี๋ยวจะแยก มาอยู่ในกระถางนี้นะคะ เพราะว่า นี่ค่ะยอดเขาเกิดอาการแห้งนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องปาดทิ้งหรือว่าที่จริงทิ้งไว้เฉยๆก็ได้ เดี๋ยวเขาจะแห้งแล้วก็จะหลุดไปเอง และนี่ก็คือขั้นตอนการขยายพันธุ์ต้น Stapelia leendertziae แค่ตัดกิ่งนะคะ รอแผลแห้ง ชำลงดินรดน้ำพอเป็นหยดๆนะคะ รอประมาณเดือนกว่าๆก็ได้ต้นใหม่ที่มีรากที่แข็งแรงแล้วค่ะ และหลังจากนี้นะคะก็ค่อยๆสอนแดด แล้วก็รดน้ำตามปกติเลยคือรดเมื่อดินแห้ง หรือจะอาทิตย์ละครั้งหรือ สองสาม อาทิตย์ หรือเดือนหนึ่งรดครั้งหนึ่งก็ยังได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องได้สะสมน้ำไว้ที่ลำต้นเรียบร้อยแล้ว เลี้ยงดูง่ายเหมือนกระบองเพชรเลยค่ะ สามารถวางตากแดดตากฝนได้สบายเลยนะคะ น้องอึดถึกและทนค่ะ เลี้ยงง่ายไม่งอแงเลยค่ะต้นนี้ ค่ะและเมื่อเขามีความสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะคะ เขาก็จะออกดอกสวยๆมาให้เราได้ชมในช่วงฤดูร้อน แต่ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่ามีแมลงวันมาตอมด้วย นั่นก็หมายความว่าเขามีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นั่นเอง หรือบางคนก็เรียกว่ากลิ่นซากศพเน่านะคะ ค่ะและหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ